เอาละครับร่วมแรงร่วมใจเชียร์ครับขอขอบคุณทางแฟมิเลียมากๆนะครับขอบคุณทางคุณรีเบิร์ตเกิดอ้อมน้อยด้วยครับที่จัดการแข่งขันที่ดูเดือดเผ็ดมันขนาดนี้มาให้ครับ และเริ่มแล้วครับเอ้าแล้วมันมาแบนเลยครับนี่ผมตกใจเลยครับคุณแจ็คกี้ครับ
ใช่ครับผม
line up ครับผม
ครับผมและเป็นทางฝั่งของ JK ครับ line up มีโชคครับเจตี้ครับเซอร์ครับเนิร์ดครับไปฮะชิโรยาชะครับ จากัวครับเวทครับจุงจิครับ เนิร์ดครับ และมาดีฮะ ฮะ ใช่ฮะแล้วไปทางฝั่งลักกี้ครับ
อะไรครับผม
อิงครับขนุนครับหลอดครับอูเกวครับบ๊อบบี้ฮะเซฮายครับสกาเลตครับสโนเบลครับทาโร่ครับชักนมครับคีระและหานครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าผู้เล่นไม่มีตัวสำรองกันเข้ามาเลยครับคุณแจ็คกี้เรียกได้ว่าเป็นตัวจริงกันหมดแล้วฮะและเปิดประเดิมกันการแบนมาแล้วครับเอาแล้วครับผมทุกท่าน
ครับ
คุณแจ็คกี้
ครับ
ผมขอสูดหายใจลึกๆครับผม
หายใจไม่ได้เลย
สูดหายใจลึกๆครับเปิดมาแล้วครับ JK แบนปากฉลามครับทางฝั่ง LK ไปแล้วตอนนี้อยู่ที่ LK นะครับเลือกที่จะแบนปากฉลามเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม้มาแล้วฮะ
หายใจไม่ทั่วท้อง
ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าตึงๆทั้งคู่ครับ ผมนั่งไม่ลงคนมีแผล ผมขอ
ตบมันเย็นเหรอ
ผมปวดฉี่อ่ะคุณแจ็คกี้ไปทันปะผมฉี่ก่อนผมไม่ไหวแล้ว ขอฉี่ก่อน
ครับแล้วมาในฝั่งแบนของจันทร์อังคารครับแบนฉลามหนึ่งครับไม้หนึ่งและปากฉลามอีกหนึ่งครับทางฝั่งลักกี้แบนฉลามครับและไม้พูฮะหนึ่งชิ้นครับ และเริ่มแบนแล้วครับเป็นปากฉลามชิ้นทางฝั่งลักกี้ครับและฉลามชิ้นสุดท้ายครับที่เลือกแบนทางฝั่ง JK ครับ และลักกี้ก็ยังดึงๆทรงๆอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาก็ต้องใช้สมาธิในการแข่งขันรอบนี้ครับเพราะว่าแพ้แล้วตกรอบฮะ ชนะเพื่อไปต่อครับและเริ่มเกมเลือกอาวุธแล้วตรงนี้ครับ20 วินาทีสุดท้ายครับ และเกมกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับอีก10 วินาทีครับตรงนี้ฮะผมบอกเลยครับว่าดูเดือดเผ็ดมันจริงๆครับและให้คำบรรยายโดยภาษาอาบูดาบีฮะตรงนี้5 วิสุดท้ายครับ
<laughs> ครับผม ครับผม
และเริ่มการแข่งขันเรียบร้อยครับมา
ตื่นเต้นตื่นเต้นเอาหน่อย
ครับและนำมาโดยฮะอิงครับ
ครับผมมาพอดีเลยครับผมมาพอดีเลยครับจังหวะนี้ครับเริ่มเกมแล้วครับ10
เวครับ
นาทีสุดนี้10 นาทีต่อจากนี้ให้ทุกท่านจับตารอเลยครับผมเป็น10 นาทีแห่งความใต้ใครจะอยู่ใครจะไป วัดกันแล้วครับจากพวก
ครับ
เอาแล้วครับตอนนี้เริ่มเข้าวงกันแล้วครับคุณแจ็คกี้ ในวงเกิดอะไรขึ้นครับ
ยังไม่บุกครับเพราะว่าได้เก็บทรัพยากรฮะ
ตอนนี้คุณจากัวก็มาเช่นเดียวกันและตอนนี้กำลังแย่ง airdrop ครับคุณแจ็คกี้เอาแล้วตรงนี้สกาเลตหยองและจากัวกำลังจะเก็บตอนนี้ดูเหมือนว่าจากัวใช้เวลาแค่5วิในการเก็บเท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าอิงกับเนิร์ดกำลังล็อกเอาและเนิร์ดเก็บทางฝั่งอิง
ครับ เอา
เอา
โอ้ย
เฮ้ย เก็บออกเสียหายไปแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
แล้วเรียบร้อยครับเป็น2คิวแรกครับที่เกิดขึ้นตรง
เนิร์ด แล้วทำไม JK จะบุกเลยเปล่าครับคุณแจ็คกี้ดูในวงกันเกิดขึ้นครับ
airdrop ฮะ
JK จะเริ่มทำการบุกแล้วครับคุณแจ็คกี้เอาแล้วครับ JK มาแล้วมาแล้วและคุณเซิร์ฟนำทัพมาแล้วครับตอนนี้และเวทจับระฝั่งฮันลงไปเอาแล้วตอนนี้เวท เอาแล้วครับจับตาดูให้ดีครับตอนนี้ kill feed เริ่มขึ้นกันแล้วเริ่มปะทะกันแล้วที่ธง A ทางฝั่ง LK ตอนนี้ JK ไล่ตีกันอยู่และบ๊อบบี้ซาบอยกันฝั่งเนิร์ลงไปและคีรากันฝั่งอุ้เวตีกันเองและหลอดกับเวทพยายามตีกันอยู่เนิร์ดกันฝั่งสกาเลตหยอกลงไปเอาแล้วครับตอนนี้เวททำยังไงดีแล้ว
อุ้ย
JK เก็บแล้วคุณโชคและจะตีกัน
เวที
เอา
ฝั่งชักโดนลงไปและหลอดตีเวทลงไปเอาแล้วครับตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้เราจะได้ธงแล้วคุณโชคยังยืนนิ่งอยู่โดนปืนยิงลงไปและตอนนี้หลอดพยายามตีมาที่แล้วเซิร์ฟเกมฝั่งขนุนและตีฝั่งคีระและได้ธงเป็นฝั่งจันทร์คารนำมาก่อน5-0ครับคุณแจ็คกี้
ครับผมและเป็นทางฝั่งของจันทร์คารครับนำไปก่อนแล้วตรงนี้แล้วผมบอกเลยว่างานยากแน่ๆครับสำหรับลักกี้ครับเพราะว่าตรงนี้สโนเบลโดนเก็บไปฉลามเรียบร้อยครับและเหมือนจะเป็นการครองธงทางฝั่งของ
เออ
JK ครับแม่และเนิร์ดเจตี้ครับตรงนี้คุมไฟอยู่ครับเซิร์กบอกว่า
เฮ
มึงดันไปเลยครับไม่ต้องสนใจฮะเพราะว่าเราจะเก็บธงเขาเอาชัยชนะแมตช์แรกไปฮะ
ตอนนี้ครับทาง
แม่
JK ครับ เพิ่งชนะไฟเราไป LK ได้ครับไฟแรกตอนนี้
ครับ
ดวลกันมันมากครับตอนนี้
โอ้ใจเต้นตึกตึกตึก
ผมอ่าน kill
ครับผม
ตึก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 เลยอะ
feed ไม่ทันกันเลยทีเดียวทางฝั่ง LK ก็ทำการ reset ไปตอนนี้สกาเลตยอกชักนมตอนนี้เกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในการกันธงครับทางฝั่ง LK เปิดให้ JK มากันธงลึกลงมาสู้ในธงลึกเกินไปทำให้ JK นั้นเก็บธงทางฝั่ง LK ไม่ได้นำมา 5-0แล้วธง
ครับ
cooldown เลยจะหมดใน8วิ7 6 5 4 3 2 1และเป็นทางฝั่ง JK ครับเลือกที่จะเก็บธงก่อนเลยครับทางฝั่ง
และเนิร์ดครับ
LK เข้ามาแล้ว3คนแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เพียงพอเพราะ3คนนี้เข้ามาก็โดนปืนยิงแล้วทางฝั่งเข้ามาทางธง B กันด้วยครับทางฝั่ง LK จะทำยังไงดีและเนิร์ดกำลังจะได้จะนำต่อเป็น10-0แล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับ
ครับ
LK โดนนำอย่างนี้สกัดเลนหยองเลยตีจุงจิตลงไปเอาแล้วนี้ไปทำแล้วไปตีหลอดหัวแตกไปเลยแล้วเวทตีทางฝั่งเซิร์ฟตายลงไปเอาแล้วตีกันเองทั้งนั้นเอาจะยังไงกันดีทางฝั่ง
เอา
JK ไปโดนตัวไปโดนนัวไปโดนนัวไปโดนสับและเรียบร้อยครับขนุนเกณฑ์ฝั่งฮานเอาแล้ว JK ตีกันเองตีกันเองแล้วขนุนเกณฑ์ฝั่งไปลงไปแล้วมาดีกันฝั่งอีลงไปเวทตีคีระสโนเบลเก็บเจตตี้เอาแล้วครับตอนนี้คุณแจ็คกี้ทำยังไงกันต่อดีครับ
ครับและเป็นทางฝั่งของเวครับที่เกิดขึ้นมาและพร้อมที่จะป้องกันธงของฝั่ง ลักกี้ฮะที่จะเก็บต่อไปฮะเป็น15แต้มเพราะตอนนี้นำเป็น10-0ครับตรงนี้แล้วเวทพยายามจะสะบัดไม้มาแล้วพยายามวิ่งกลับไปที่ธงตัวเองครับ แล้วเหมือนจะทำไม่ได้ครับว่าโดนลุมมาตรงนี้แล้วเหมือนกลับมาตีตรงนี้ฮะเวทพยายามยื้อไฟให้สุดๆครับเพื่อให้เพื่อน reset กลับมาตรงในธงของตัวเองได้ครับแหมแล้วเวทพยายามยื้อสุดๆครับยื้อจริงๆฮะและเก็บไปฮะหลอดตายอีกแล้วโอ้โห
โอ้ย
เยี่ยโหดไปเปล่า และเก็บเรียบร้อย
เฮ้ย
โอ้ย
เก็บไป2 ครับตรงนี้จากเวทครับแหม
โอ้ยได้อีกตัวเปล่า
เวทบุตรสวยๆบุตรสวย
และบูนมาตรงนี้แล้วบูนเรียบร้อยเก็บไป3ฮะ
โอ้ ย
ตามแล้วเวท
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ย เวททำยังไง
อะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับทางฝั่งลักกี้ครับ
อีกตัวเปล่า
และเห็นและเรียบร้อยเก็บ้ไปคนนึงครับจากฮานครับ
โอ ย
เร็ว เฮ้ย
โอ้โหไม้ปีศาจชัดๆครับคนนี้
เบา เบาลง เฮีย
ผมบอกแล้วว่าเวทยื้อไว้และเก็บหมดดงไปเลยและขี่ไปคนนึงฮะและเป็นทางฝั่ง JK ที่เก็บธง5แต้ม เรียบร้อยฮะเหมือนได้เก็บฮะคูลดาวน์หมดเรียบร้อยครับ
ดาวหมดแล้วจะเลือกที่จะเก็บหรือว่าเลือกที่จะเล่นต่อครับคุณแจ็คกี้ครับตอนนี้จากัวกำลังเก็บธงอยู่ครับแล้วทางฝั่ง
ครับ และเลือกเก็บครับเป็นฝั่งจากวนและเวท
LK พยายามจะ รีไปแล้วเวทถ้าเวทตายไปเสียกำลังหลักเลยครับทางฝั่ง JK ตอนนี้เวทพยายามจะยื้อเต็มที่ยาก็เริ่มใกล้จะหมดเต็มที่และจากัวกำลังเก็บธงตอนนี้ดูเหมือนว่าแล้วไปเก็บบ๊อบบี้ไปเจตตี้เก็บอีกไปแล้วเวทเก็บเซไอไปเอาแล้วครับตอนนี้ทางฝั่งคิวฟีดเป็น
และไปฮะ
JK รัวๆทำยังไงกันดีครับทางฝั่ง LK จะแก้เกมยังไงดีชักนมไปไหนโซโลเบลเก็บจากกัวไปเก็บธงไม่ได้เอาเลยครับยังเป็น10-0 10-0อยู่สกอร์ยังคงเดิมสกอร์ยังคงเดิมและอุกเวเก็บฝั่งเวทลงไป
เอา
เอา
แล้วไปเก็บฝั่งเซิร์ฟตีกันผิดพลาดแล้วสโลเบลพยายามจะช่วยและโอ้โหดูเหมือนว่าไปจะทนไม่ไหวแล้วไปโดนหลอดสตาร์บอยเอาขึ้นตายลงไปแล้วครับคุณแจ็คกี้
ครับ
เก็บธงบีเรียบร้อยครับ
และเป็นฝั่งเวทครับที่โดนยิงลงไปและเนิร์ดตอนนี้ยังเก็บอยู่ครับตอนนี้เนิร์ดไปเล่นเก็บธง B แล้วถ้าจำไม่ผิดครับแผนนี้เป็นเพราะเนิร์ดครับได้เก็บธง B อย่างชิวๆไปครับและทำให้คะแนนทิ้งห่างไป13-0ครับ และเหมือนจะไม่ทันนะวิ่งมาก็ไม่ทันแล้วตรงนี้ครับผมบอกแล้วคุณตีฮะและอุเกวครับไม่ได้ทำแต้มแล้ววันนี้เหมือนไม่เห็นเขาทำคะแนนในการฆ่าไปแล้วซึ่งเป็นไม้หลักและแย่แน่ๆครับ
ครับผม แล้วตอนนี้ครับอุเวครับมาเจอกับขอดวลหน่อยวะไม้ที่ว่าเจ๋งที่ว่าแน่มันจะแน่สักแค่ไหนอุเวบอกโอ้ยนะ JK มันลุมนี่หว่าที่ไหนได้แล้วกูไปแล้วจ้า
ครับ ใช่ฮะ
หลวงพ่อคอยว่าตั้งไปแล้วครับตอนนี้เป็นธงฝั่งใครกันแน่ครับคุณแจ็คกี้ผมรู้สึกว่าเหมือนว่าจะเป็นธงฝั่ง JK ทั้งหมดเลยทำไมครับเนี่ยมันคนละสีกันไม่ใช่หรอและจักนมก็บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าดีกว่ากันบีไว้ก่อนอย่าให้เขาเก็บบีได้ไม่งั้นนะไม่งั้นนะแต้มมันจะทิ้งห่างไปมากกว่านี้ตอนนี้ก็
ใช่ฮะ ครับ ใช่ฮะ
13-0 แล้วเรายังมีโอกาสขอธงเอเขาก็พอขอธงเอเขาก็พอโอ้โห
และลักกี้ครับตอนนี้ครับต้องเร่งเวลาหน่อยแล้วเพราะเวลามันบีบลงมาเรื่อยๆครับตอนนี้ยังตามทันอยู่นะครับถ้าคุณเก็บฮะ และเหมือนว่าถ้าไม่เก็บตอนนี้เวลามันจะไม่ทันแล้วนะแล้วจะให้ชัยชนะ JK ในเกมแรกไปนะครับผม และเนิร์ดครับผู้เล่นไม้พูอีกท่านหนึ่งวิ่งมาตีและเนิร์ดครับ เอาแล้วเสือเก็บไปอูเกวครับและไม้ตายไปอย่างนี้ผมบอกเลยว่าภาระเกิดแน่นอนฮะ
ครับบ๊อบบี้สตาร์บอยครับตอนนี้เวทครับเวทพยายามที่จะป้องกันเพื่อนให้ตายเยอะน้อยที่สุดแล้ว
และหมุน เอา
เอา
เวทตีในฝั่งคีระลงไปและเจตตี้ก็ตีเข้าไปเดียวกันและเจอกับบ๊อบบี้แล้วไงอ่ะแล้วเวทแล้วเนิร์ตีเวทเอาแล้วครับแล้วเจตตี้เก็บฮานเอาแล้วตอนนี้แล้วบอกเอาหลอดโชว์แล้วครับหลอดเก็บโชคตอนนี้เซฮานกำลังตีอยู่มาดีเก็บสกัดเลนยองปืนเหมือนจะไม่ได้เล่นและสโนเบลเก็บไปลงไปเอาแล้วครับตอนนี้พยายามอยู่เจตตี้กับเนิร์กเจอบ๊อบบี้ไม่ใช่งานยากแต่เนิร์กตีเจตตี้ไปแล้วบอกว่าต่อให้ขอ1-1แล้วกันนะพี่บ๊อบบี้ผมขอ1-1กับพี่แล้วกันนะเอาแล้วครับตอนนี้พี่บ๊อบทำยังไงดีพี่บ๊อบคนเดียวที่ธงเอเขาคนเดียวกับหลอดไม้สองไม้เจอเนิร์กก็ไม่ใช่ย่อย
เอาแล้วเนิร์ดเก็บเวทครับ เอาแล้วเนิร์ดเก็บไปฮะ
อุ้ย
และเนิร์กเก็บบ๊อบไปแล้วและหลอดไปด้วยเอาแล้วครับโชว์ฟอร์มนะพี่น้องโชว์นะพี่น้องเวทกับเนิร์กเวทกับเนิร์กก็โชว์ไปแล้วและเนิร์กกำลังจะเก็บธงบีเนิร์กกำลังจะเก็บธงบีเอาคุณแจ็คกี้
และเก็บไปสองฮะ ครับ
อุ้ย
โอ้ย อะไรอ่ะเมื่อกี้ แล้วเป็นทางฝั่งเนิร์ดครับทำให้คะแนนโอ้โห
โอ้ ย
ผมบอกแล้วครับว่าไม้3คนนี้เป็นไม้ที่ได้รับการฝึกฝนและรับคมมาเป็นอย่างดีฮะตรงนี้คุณตีฮะ แม่แล้วเวทนะฮะพยายามวิ่งกลับมาช่วยเซิร์คครับเพื่อไม่ให้เซิร์คนั้นจบชีวิตไปตรงนี้ฮะแม่
และสกอร์ตอนนี้ 18-0 ผมต้องบอกได้คำเดียวเลยว่านะตอนนี้ใน
ครับ
map แรกแซนดี้ชอในเกมแรกเป็นทางฝั่ง JAK
โอ้โห
ชนะไปครับโอ้โห
ครับ แม่
แต่พยายามสู้กันอยู่สุดชีวิตครับทางฝั่ง LK ต้องการกำลังใจครับที่เชียร์ LK พิมพ์ LK ด่วนๆเลยครับเชียร์
ครับ
JK พิมพ์ JAK ครับตอนนี้โชว์ฟอร์มได้ดีเหลือเกินทางฝั่ง JK ตอนนี้ดูเหมือนว่าตีไม่เอาใครแล้ว
โอ้
โอ้โห
ตีไม่เอาพี่ไม่เอาน้องตีไม่เอามิตรภาพเลยครับเว
โอ้โหเหี้ยเวท
ทตอนนี้
ไอเวทบ้าไปแล้วเหี้ย
หลอด เลย เวท แก้ไฟทำไมเฮ้ย
โอ้
ไม่มีครับไม่มีครับคุณตีคุณอย่าพูดมั่วซั่วครับเดี๋ยวเป็นดามนประเด็นอีก
โอ้โห ไม้ไม่มีตานะฮะ
ผมว่าวันนี้นะคุณตี LK เล่นหลุดทรงครับเพราะว่าเขาประมาทแบบคือมันตื่นกลัวครับด้วยความที่เจอจานอังคารครับแล้วเขาเคยซ้อมแล้วเขาเคยกดเจอห้องเดียวกันนะครับแล้วทีนี้คือเขาเคยพ่ายแพ้มาก่อนเขาทำให้เขากดดันในตรงนี้ครับผมว่าก็เลยเลือกที่จะไม่เป็นตัวเองครับวันนี้
ครับผม โอ้ โอ้
แม่ และเซฮายครับ
แม่
ไม่ทันจริงๆครับผมพูดแล้วว่านาทีเดียวมันไม่ทันจริงๆฮะ
ผมว่ามือไม้ทางฝั่ง
และ
LK น่าจะเกิดการวิตกกังวลครับผมบอกแล้วว่าไม้ไม่ควรจะเจอกับไม้นะฮะแต่เลือกที่ไม้ไปบั๊มกันและเจอทางฝั่งเวทที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านไม้ที่มากกว่านั้นเก็บไปโอ้โห5ตัวเลยทีเดียวครับเป็นเรียกว่าช็อตไฮไลท์เลยครับคุณแจ็คเก้
ครับ ครับ ใช่ฮะและแม่ทำให้ JK นะครับไม่เสียผู้เล่นตรงนั้นไปแล้วเพราะว่าเขากำลัง refight แล้วไม่โดนบุกธงด้วยฮะ
เขายื้อคนเดียวอะครับคุณแจ็คกี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนเดียวเจอ5ลุมอะ โอ้ย
แล้วเก็บหมดนะครับตรงนั้นอะ
มันเวอร์ไปปะ มันเวอร์ไปหรือเปล่าวะคุณแจ็คกี้ ผมไม่เข้าใจฮะ
โอ้โห ครับ
โอ้และตีกันออกนอกวงเดียวต้องเบิกรถวิ่งหนีกันเพ่นป่าลาบเพ่นป่าลาบกันเลยทีเดียวเชียวครับสำหรับ LK
ครับ
โอ้โห 21-3 เรียกได้ว่า ผ่านฉลุยเลยครับในเกมแรก
จุงจิฮะคนนี้แหมมือปืนฮะ
โอ้โห อันนี้อย่างที่ผมบอกครับคุณดูสิครับอ่ะ มันธงใครกันแน่ครับเนี่ยคุณแจ็คกี้มันสีแดงแต่มาอยู่ธงน้ำเงินได้ยังไงอ่ะฮะ
ครับ ครับหลุด
เอากับเขาสิครับ
เรียกว่าหลุดทรงหลุดทรงจริงๆครับวันนี้โอเคฮะ
โอ้โหเขาเรียกว่าแต่ผมก็มองว่าพยายามไม่เต็มที่แล้วฮะแต่เลือกที่จะไปไฟท์กับไม้นั่นเองซึ่งมันผิดแผนของทาง LK ไปหน่อยฮะแต่ละคนพยายามที่จะปิดไม้ให้ได้แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามโดยโดนเวทเก็บแทนซะเองฮะเรียกได้ว่าโชว์ไปแล้วครับ MVP ไม่ใช่ใครครับอันดับ1เป็นเนิร์ดครับ kill ไป5เก็บธงไป4อันดับ2เป็นเวทครับ kill ไป12ครับเดทไป3เก็บธงไป0อันดับ3เป็นเจตตี้ kill ไป8ครับเก็บธงไป0นั่นเองโอ้โหจบไปแล้วครับ map แรกเกมแรกครับยังมีต่อครับอีกตั้ง2 map นะ
ใส่ลายพวกกูโนเดทกดตัวท็อปแมวโลเกตซ้ายออนยูป๊อปให้ที่ไปคือลบเบสตอนนี้ดูดพอดกูเลยดูดเวท
โอ้โหและดูเพลงนี่ครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 มามามา
วายตายแล้วครับสับปักขามึงได้บรรดุ
หมายตายแล้วครับ
ดูคอแต่อาเคอะไร
ของเตยอู้ วายตายแล้วครับสับปักขามึงได้บรรดุของเตย
เอ๊ะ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 ข้างหลังต้นกัญชานะครับผมเห็นนะ
ฮัลโหลคิตตี้ลูกกระโปเด
ฮัลโหลคิตตี้ลูกกระโปเด
แม่กูโอเอ
แม่มึงโอเอ
ไอแซโบแซเบ
แซโบแซเบ
อะแต่มึงโบเบแบบว่าบอแบ 6 โมง
แซโรเบแบบว่าบอแบ
1 ทุ่ม
เอ๊ะ
2 ทุ่ม
ระ
3 ทุ่ม
ระ ระเอ๊ะเย็บเย็บ
แม่กูโทรตาม
ครับผมผู้ชนะก็ได้เปิดเพลงอย่างนี้แหละครับผมตอนนี้ทาง LK ต้องการอย่างแรกเลยครับคือกำลังใจครับเพื่อให้ทีมนั้นกลับมายังคงฟอร์มเหมือนเดิมครับคุณแจ็คกี้ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปดูเหมือนว่าจะเข้าทางทางฝั่ง
ครับ
JK ไปซะหมดเลยครับเรื่องทรัพยากรเองตั้งแต่ตอนแรกแล้วคุณแจ็คกี้สังเกตไหมฮะทรัพยากรครับ
ครับ
ไปเสีย2คนโดยคุณเนิร์สเก็บอย่างสวยงามทั้งเซฮายทั้งอิงเลยฮะ
คือแบบเขาคิไปได้แบบสวยจริงๆฮะ
เป็นมาเชนะฮะแต่คี2เลยเรียกได้ว่าเรียกกำลังใจขวัญกำลังใจได้ดีแล้วฝั่ง
ใช่ครับ
JK หลังจากนั้นก็เลือกที่จะทำการบุกเลยฮะเพราะว่า LK มีผู้เล่นน้อยกว่าถึง2คนและชนะไฟและเก็บธง 5-0 แรกมาได้และหลังจากนั้น
ครับ
JK ก็คุมทั้งไฟ
และมาแล้วครับผมแม
และชนะไป่ได้นะครับในค่ำคืนนี้โอ้โห
ครับและเริ่มเกมที่2ครับ line up ลัคกี้ครับเป็นบ๊อบบี้ฮะสโนเบลครับหานครับหลอดครับทาโร่ครับคีราครับสกาเลตครับอิงครับขนุนครับ จักนมเซฮายและอูเกวครับผมและมา JK ครับโชคครับไปฮะ ไลออนครับเนิร์ดครับเวทครับเนิร์ดครับชิโร่ยาชาครับจากัวครับเซอร์ครับมาดีครับ
เจเอทูเดอะคิง
เจสตี้และจุงจิครับผม แหมผมพูดเลยนะว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ LK มีปัญหาแน่ๆครับพูดเลยฮะ
อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับอย่าเพิ่งยอมแพ้เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับผม
ครับ
ยังมีกันต่อนะฮะยังมีกันต่อเหลืออีกหนึ่งแมปครับอีกหนึ่งแมตช์กับอีกหนึ่งแมปนะครับผมยังรอครับยังรอวันที่ LK กลับมาขอกำลังใจหน่อยฮะเชียร์ LK พิมพ์ LK เชียร์ JK พิมพ์ JK ครับผมตอนนี้ LK ต้องการมากที่สุดคือกำลังใจนะจากทุกท่านนะหน่วย support ทั้งหลายลุยกันไปเลยครับผมเรียกเพื่อนเรียกพี่เรียกน้องมาหยุดทุกการกระทำและมาชมคู่นี้กันก่อนครับระหว่าง
ใช่ครับ
JK กับ Lucky Warrior
คือผมบอกนะครับว่าจันทร์อังคารเนี่ยเล่นได้แบบคงเส้นคงวาครับชุดนี้ผมบอกเลยว่ากว่าจะจูนกันติดนี่ใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่เขาไม่เวลาน้อยฮะ
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผม เอาละครับเริ่มกันแล้วครับคุณแจ็คกี้ เริ่มกิฟยากันแล้ว
นี่ครับไม้คนนี้ครับไม้คนนี้ครับผมบอกเลยครับว่าเด็กน้อยครับคนนี้ครับเก็บไป5 คิวครับ
ไม้ MVP ครับผม
ใช่ฮะ
เคยเห็นหน้าตาเขาแล้วครับโอ้โหถ้าถือไม้ OC ผมบอกนักเลงหัวไม้ดีนี่เองครับผม
ใช่ฮะแหม่
แม่ ถ้าได้ถือไม้พูใน OC นะ ใครก็ต้องก้มกราบเขาอะครับแม่
ครับ ครับพี่แล้วครับพี่ครับพี่แล้วครับพี่ครับครับพี่
นักเลงหัวไม้ดีๆนะครับผม พี่ปั่นผมเกินบอกอย่างนี้เลยครับแม่
โอ้พี่ พี่ฝากผมพี่ครับพี่พี่ฝากผมครับโอ้พี่ไม่ได้ครับพี่โอ้
โอ้โห และดูเหมื
โอ้
อนว่าทาง JK จะตั้งรับนะฮะแล้วดูครับเอาอีกแล้วครับเอาเลยครับแล้วปาดอีกแล้วครับผมเซฮายครับชิโร่จะฉาบไปปาดเซฮายตาบอยล้มลงไปทาง
โอ้โห เอา อิงอีกแล้วฮะ เอาสิฮะ
LK ดูเหมือนว่าจะมาไม่ทันนะและเป็นทางฝั่ง JK ที่ได้ airdrop ไปครับคุณแจ็คกี้
ครับผมแล้วเป็นทางฝั่งของในวงครับเป็นเนื้อครับโชคครับตรงนี้แล้วเป็นไปฮะที่ถือไม้ฮะโชคเป็นสนับครับและลักกี้เหมือนจะดันแล้วเพราะรู้ว่าเป็นฝั่งบุกต้องบุกจริงๆครับถึงเสียผู้เล่นไปหนึ่งคนก็ต้องจำใจบุกครับเพราะเวลามันน้อยฮะ
เอาแล้วบุกแล้วเหรอครับตอนนี้ LK โอ้โหดูเหมือนดูเชิงกันอยู่ครับยังไม่เลือกที่จะบุกแล้วตอนนี้ยิงเปิดไปแล้วครับทางฝั่งชักนมบ๊อบบี้ซาบอยเคนฝั่งไลออนลงไปแล้วครับคุณแจ็คกี้เอาแล้วครับ
ครับ
LK ทรงเริ่มมาแล้วครับคุณแจ็คกี้ผมบอกเลยดูที่ kill feed มาไม่มาดูที่ kill feed ไปจะตียังไงดีและคีระเอาเก็บโชคครับเอาแล้วตอนนี้อิงเก็บจุงจิและเกิดอะไรขึ้นอกเวครับอกเวเก็บทางฝั่งเซิร์กเซิร์กตายหลอดโดนหาตีหลอดเอาหลอดเก็บหานได้แล้วเนิร์กเก็บฝั่งคีระเอาแล้วครับ
อุ้ย
JK เหลือน้อย
เอา
เอ้า
ทีและเนิร์กเก็บทางฝั่งอุกเวเอาแล้วครับ JK มาแล้วครับ JK มาชิโร่ก็มาเนิร์กเก็บทาโร่หลอดเก็บทางฝั่ง JK ไปและตอนนี้อิงโดนแทงตายเอาแล้วครับโดยชิโร่และเหมือนว่าจะกันได้ไหมทางฝั่ง
โอ้โห
LK ตอนนี้มาบุกสวยนะฮะแต่ดูเหมือนว่าจะพยายามอยู่และตอนนี้บ๊อบบี้โดนยิงล้มลงไปแล้วเหมือนจะไม่มีปัญหาสำหรับการเก็บธงบ๊อบบี้โดนอย่าโดนซ้ำพอขออย่าโดน
เอาแล้วเรียบร้อยครับ
อุ้ย
เอา
ฉลามแทงตายฮะ
เฮ้ย
ชิโร่
กลับไปตายได้ไง
ฉลามแทงตาย
พลาดประตู
แม่
ฮะ
ได้ไง
โดนโปครับโดนโปครับโดนโปครับ
เฮ้ย จิโร่ โอ้โหจะได้อยู่แล้วครับผม
และสโนเบลยืนอยู่คนเดียวอย่างนี้
โอ้โหพยายามอยู่ครับทาง JK มาไม่เยอะครับคุณแจ็คกี้มาแค่4ท่านเท่านั้นทางฝั่ง JK ไอ้ทางฝั่ง LK ก็กันกันอยู่เต็มที่และจากกลัวเก็บแล้วครับโดนยิงแล้วครับสโนเบลต้องออกมาแล้วครับตอนนี้พยายามที่จะตัดปืนของทางฝั่ง JK ครับและสโนเบลวิ่งมาแล้วแม่แต่ต้องวิ่งกลับครับผมพยายามเคสตัวเองไม่ให้ตายครับผมจะไป
ฉลามมาแล้วฮะ อ้าว
และแต้ม5 แต้มแรกครับผม
ไฟไม่ได้ครับ และตอนนี้ไปและเรียบร้อยครับไปเก็บตำแหน่งขนุนล้มลงไปตอนนี้ครับผมก็บอกเลยว่ามันจะไม่ไหวเอาหน้าตอนนี้บุกกันมาแล้วครับเป็นทางฝั่ง JK บุกมาใส่ LK กันบ้างเคาน์เตอร์แข่งและคีราเก็บเนิร์ดลงไปเอาแล้วเนิร์ดตายและโชว์เก็บฮานตาบอลลงไปฮุกเวเก็บเวทเอาแล้วครับเวทไม่ได้โชว์แล้วตอนนี้เวทไม่ได้เฉิดและเจตตี้ก็ตายเช่นเดียวกัน
โอ้ย
JK โดนตายกันหมดเลยครับคุณแจ็คกี้แต่จะเป็นทางฝั่งเคาน์เตอร์แข่งของทางฝั่ง LK แล้วโชคชะตามาแล้วครับเนิร์ดไปครับเก็บกันไปเอาแล้วตอนนี้
ครับผม เอา
ผมก็ไม่รู้แล้วครับว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับทางฝั่ง LK ก็พยายามจะชุบเพื่อนและเซิร์ฟก็พยายามจะตัดไม่ให้ชุบเซฮายบอกเฮ้ยชุบร้อยแล้วบอกชุบร้อย เอาแล้วครับพยายามอยู่พยายามอยู่พยายามกันอยู่5-0 นี้สกอร์ยังไม่ทิ้งห่างยังอยู่ในเกมทั้งสองทีมยังอยู่ในเกมทั้งสองทีม6 นาที 41 วิครับคุณแจ็คกี้
ครับผมและทางฝั่งหลอดสตาร์บอยพยายามจะเก็บ ฝั่งไม้ของทางไปไปฮะแต่ว่าก็ยังเลือกที่กลับมาตีเนื้อครับเพราะว่าตรงนี้สำคัญกว่าเพราะเป็นไม้เหมือนกันนะไม่อยากแย่งเพื่อนเล่นครับ แหมและตรงนี้เซิร์ฟพยายามและแล้วเรียบร้อยครับหลอดสามารถเก็บเนื้อออกจากเกมไปได้ครับตรงนี้แหม และอิงครับสับไปและจนเสียชีวิตนะฮะตรงนี้โอ้โหและบ๊อบบี้พยายามจะเก็บคีย์ฮะ และเหมือนจะเป็นผลนะทำให้เคลียร์ทางฝั่งของ JK ออกจากวงโคจรธงไปได้ฮะแหมเสีย
และเป็นทางฝั่ง LK ครับใช้แผน counter attack ครับสวนกลับมาแล้ว JK มีแค่2คนเท่านั้นที่อยู่ตรงนี้และเจตตี้เก็บสกาเลตหยอกลงไปเป็นมือปืนฝั่งบุกครับทำให้ต้องชักเป็นชักนมแล้วล่ะครับที่ต้องมาอุกเวครับเอาแล้วครับตอนนี้มากันแล้วครับหานสตาร์บอยมากันแล้วหลอดสตาร์บอยเป็นคนเก็บทำให้เป็นไม้แท้ๆผมก็งงเหมือนกันครับผมก็งงเหมือนกันทำไมต้องเล่นเสียงขนาดนั้นนะคุณหลอด
ชิโร่โอ้ยฟรีฟรีจัด อีกตัวป่ะฮะอีกตัวป่ะฮะ
และตอนนี้มาดูกันครับและหารกำลังจะเก็บครับและชิโร่ยังไม่ตายชิโร่ยังไม่ตายมาดียังอยู่ต้อง
ไม่เก็บฮะ
cancel ออกมาก่อนไม่อย่างนั้นถ้ายังปิดไม่ได้จะมีการฝืนเจ้าเปล่าและอิงเก็บชิโยชาลงไปและอิงเก็บทั้งทาโร่และเซฮายอิงเก็บไปหมดแล้วเวทมาแล้วเวทมาแล้วเวทมาโชว์แล้วครับจังหวะนี้ไม่ให้
เอาชิโร่ตาย เอ้าตายกันเอง เอาตีไม่ได้
และมันตีอิงไม่ได้มันตีอิงไม่ได้และ
เอ้า
และโดน
เรียบร้อยครับเก็บ
ตาย
เก็บไปฮะ
อิงไปยังเก็บไม่ได้และหารปืนไปไหนปืนไปไหนเวทก็พยายามตีรอเอาและบ๊อบบี้เก็บทางฝั่ง เจตตี้ลงไปและไปเก็บเวทเอาแล้วครับตอนนี้และมันทำไมมัน
เอ้า
cancel ธงซะละแล้วเตะส้มทำไมล่ะเฮ้ย
<laughs>
จะได้อยู่แล้วและเรียบร้อยไป้ตีหาลงไปและเป็นทางฝั่ง
โอ ย
JK ป้องกันธงไว้ได้และเคาน์เตอร์กันอีกแล้วครับผม
ครับ
รอบที่3ครับคุณแจ็คกี้
ครับผมและเป็นทางฝั่งของ JK นะครับเคลียร์ไฟได้อย่างสวยงามจริงๆครับไม่ว่าจะโดนไปรับหรือว่าไปบุกนะฮะ ทำให้สโนเบลอยู่ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับและเนิร์ดเก็บธง B อยู่ครับตรงนี้เพราะว่าไม่อยากเก็บ A เพราะว่ามันจะเสียเวลา และเสียธงจะต้องการธงเดียวครับทำให้โอเคการง่ายขึ้นและเนิร์ดก็เลือกที่จะเก็บไว้ฮะและสโนเบลโดนไปต่อยโดยหมัดเปล่าฮะเพื่อจะป้องกันไม่ให้สโนเบลนั้นได้แอนิเมชันจากเนิร์ดไปครับ แหมแล้วเวทเดินมาเรียบเงียบง่ายๆ แล้วมาตีสโนเบลกะไม้เดียวแต่ว่าวิ่งเลยไปไหนครับเนี่ยสโนเบลหล่นหลบฮะตีไปฮะและยังไม่เข้ามุมฮะเพราะว่ามันยังไม่ขีครับ แหมผมบอกเลยว่า LK งานลำบากครับตรงนี้เพราะว่าทั้งไฟและทั้งธงก็ยังโดนเป็นต่อและเป็นรองเขาอยู่ครับตรงนี้ โอ้โห แล้วไปพยายามเพียรทาโร่ครับถ้าตอนนี้ลักกี้ไม่เก็บนะฮะ ผมบอกเลยว่างานช้างครับเพราะว่ายังเหลือ
ครับน่าจะไม่ทันแล้วล่ะครับผมถ้ายังไม่เก็บตอนนี้ต้องรีบเก็บตอนนี้ยังมีเวลาครับสำหรับทางฝั่ง LK ครับถือว่ากลับมาในเกมยังอยู่ในเกมกันอยู่ครับหลอดสตาร์บอยถ้าเลือกที่อยากจะ
ใช่ครับ
fight กับไม้ด้วยกันเองดูเหมือนว่ามันจะเป็นการเสี่ยงเกินไปแล้วนะครับตอนนี้พอต่างฝ่ายต่างวัดกันแล้วแล้วเวทเก็บทางฝั่งสโนเบลไปคีราเก็บโชคสโนเบลเก็บทางฝั่งเซิร์ฟไปเอาแล้วครับตอนนี้แล้วหลอดยังตีกับเนิร์กอยู่ครับดูเหมือนว่าหลอดจะไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองควรทำครับ point มันผิดไปแล้วตอนนี้ไปวัดกับไม้อีกแล้วต่างฝ่ายต่างหัวแข็งต่างฝ่ายต่างสะบัดมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยผมงงไปหมดแล้วต่างฝ่ายต่างพายุทอร์นาโดผมมึนแล้วเนิร์ดเก็บกระฝั่งธงแล้วและจะปิดเกมนี้ไปเลยครับผม
โอ้โห 1-1ฮะ
โอ้โหแล้วผมพูดตรงๆนะคุณแจ็คกี้และเป็นทาง
ไม้ 1-1 กันอย่างเดียวครับ
ครับ
ฝั่ง J A to the K ครับปิด map ในครั้งนี้ไปได้เรียบร้อยเลยครับผม
โอ้โห
ครับแหมขอแสดงความยินดีครับสำหรับ
โอ้โห
map แรกครับเกมแรกเป็นของ JK ครับคุณเตี๋ย
ครับผมไม่สามารถตามทันแล้วนะฮะทางฝั่งลัคกี้แกงครับต้องไปแก้กันใหม่ใน map หน้านั่นเอง โอ้โห
หัวเต็มที่แล้วครับทางฝั่งลักกี้ก็เต็มที่จริงๆครับแต่ว่าอิงก็แบกไม่ไหวอะถ้าเจอทีมแบบนี้ฮะเพราะว่าอิงมาคนเดียวฮะ
เขาชอบวัดไม้กันนะฮะ เขาชอบวัดไม้กันทำไมฮะคุณตี
ใช่ครับ ผมเหมือนว่ามันเป็นการโชว์ skill มันเหมือนแบบว่าอะในเมื่อมึงเก่งกับกูอะ
อ๋อ
ก็มาวัดเหลี่ยมกัน
อ
ถ้ากูเก็บมึงได้
ืม
คนปุยมุ้ย
ทีมกูก็ชนะเข้าใจไหม
อ๋อ
ถ้ากูตายทีมกูก็แพ้ fight เพราะว่าถ้าไม้ที่ทีมแข็งกับทีมแข็งไม่เจอกันเองอะครับและเป็นเรื่องเป็นเตียนอื่นมันก็เรียกได้ว่าเหมือนปล่อยเสือไปคาบเหยื่อตัวอื่นนะฮะเสือต้องเจอกับเสือเท่านั้นนะครับผม หลอดต้องเจอกับเวทหลอดต้องเจอกับไปหลอดต้องเจอกับเนิร์กเท่านั้นนะครับผม แหม โอ้โห ผมเหนื่อยเลยก็ว่าได้ฮะและ GG ครับเรียบร้อยครับผม
ครับ
14-0 ครับสกอร์นี้เรียกได้ว่าเป็น ส่งผลกดดันอย่างหนักให้กับทาง LK เลยครับใน map แรกนี้ในเซนดี้ชอ โอ้โหไฟตึงจริงๆฮะ
โอ้
โอ้โหแล้วดูดิฮะดูไปเล่นดิฮะผมบอกแล้วฮะ พอยตอนนี้แล้วเวทฮะและเซิร์ฟก็ตีเช่นเดียวกันฮะทาโร่ก็เซิร์ฟพยายามจะสู้อยู่ฮะ และดูเหมือนว่าต้องสับไล่สับครับไม่ให้เล่นกันแล้วครับและตายคู่เอาไปตายแล้วโดนเซิร์ฟสับตอนนี้และสกอร์และเซิร์ฟเหลืออีกทีเดียวยาก็หมดทีเดียวเท่านั้นถ้าตีโดนเท่ากับตายและแม่ดูปืนช่วยทันพอดีครับและเซิร์ฟหมุนแล้ว360องศาไม่ใช่พยากรณ์ข่าวแต่เหลืออีกทีเดียวเหลืออีกทีเดียวเหลืออีกทีเดียวจะเก็บไปก่อนตายไหมและเรียบร้อยครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับแล้วเขาวิ่งหนีและเซิร์ฟตายแทนครับเพราะยาหมดนั่นเองครับผม โอ้โห
เอา
แล้วเวทครับมาดูตรงนี้ครับเจออุกเวครับจากคีระและเก็บคีระไปได้เวทเจออุกเวแล้วอุกเวจะทำไงจะล้างตาได้หรือไม่จะวัดกันเลยไหมพยายามจะตีกันอยู่อุกเวอุกเวตีให้โดนนะขอให้โดนพอถีบทำไมเวทบอกถีบทำไมอุกเวอุกเวถีบทำไมเลือดไม่ปั๊มใช่ไหมเลือดปั๊มแล้วอุกเวบอกมาดิมาติเวทมาติเวทอยากจะวัดเหมือนกันอยากจะรู้มันเป็นยังไงมันกินอะไรถึงได้โตมากินยอดไม้ยอดไผ่ยอดหญ้าหรือกินพิซซ่าเหมือนดังกับคนเรียบร้อยครับเรียบร้อยรู้แล้วครับอุกเวรู้แล้วว่าเวทกินอะไรฮะแล้วก็กินไม้พูไปแล้วครับผม
นี่ฮะ
กินไม้พูไปแล้วฮะแม่หลังจากกินไม้พูก็กินหัวกูกันไปด้วยครับโนเบ
โอ้โห
เนี่ย
ลบอกมันกินไม้แล้วมันกินหัวกูไปด้วยครับแม่ยังพลิกมาตีได้อีกครับโอ้โหมันเกินคนจริงๆแม่ความแข็งแรงที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทานครับเวทดูจังหวะนี้ครับไปอีกรอบแล้วกันอุกเวนอนยังไม่พอใช่ไหมฟื้นขึ้นมาทำไมฟื้นขึ้นมาทำไมอุกเวไปรอบสองเลยครับเจตตี้ตีไปและดูเหมือนว่าจะเรียบร้อยแล้วแล้วจะตายไหมตายครับผมแม่
โอ้ โห โอ้
โอ้โห เอ้ย MVP ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเนิร์ดครับตัวเก็บธงทางฝั่ง JK ครับเก็บไป3ธงครับ kill ไป2อันดับ2เป็นเวทครับ kill ไป9แล้วตายไป6 ครับเก็บธงไป0 อันดับ3 เป็นไปครับเตียงคู่มากับเพื่อนตัวเองครับ
5 เดือนแล้วริเวอร์ทีวีเลิฟ
kill ไป8ครับเก็บธงไป0ครับตายไป3ครับผมจบไปแล้วครับสำหรับ map แรกครับตอนนี้ครับผมพักสักครู่เดียวแล้วเจอกัน map 2ต่อกันเลย
ใส่ลายพวกกูโนเดทกดตัวท็อปแมวโลเกตซ้ายเอาอย่าบอกพายที่ไปสโลเบตตอนนี้ดูดพอดกลัวเลยดูดเมด วายตายแล้วครับสับปะคามึงได้บรรดุคลองเตยอู้ วายตายแล้วครับสับปะคามึงได้บรรดุคลองเตย ฮัลโหลคิตตี้ลูกกระโปเด แม่กูโอเอ ไอแซโบแซเบ อะตังมึงโบเบแบบว่าบอแบ6 โมง 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3
ไอ้ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่